สวัสดีตอนเที่ยงที่ Benidorm ค่ะ ตอนนี้ 27 องศานะคะทุกคน ยังไม่ร้อนมากค่ะ ร้อนสุดๆก็นู่นแหละ 32-33 องศาค่ะ นี่ค่ะ Levante Beach โอเคค่ะ เดี๋ยวจูนจะทานข้าวเที่ยงก่อนลงไปข้างล่างค่ะ บรรยากาศตอนบ่ายโมงค่ะ จูนจะออกไปสมทบกับเด็กๆที่ทะเลค่ะ ที่ชายทะเล นี่เลยค่ะ คอนโดที่พวกจูนอยู่นี่ค่ะ โอเค คนเยอะค่ะ แล้วเขาก็เอาที่กั้นออกแล้วนะคะ ปกติเขาจะทำเป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมเนาะ เดี๋ยวนี้เขาปล่อยแล้วค่ะ คือเปิดแล้วค่ะ ปลดล็อกแล้ว <laughs> แต่เราก็ต้องดูแลตัวเองค่ะ โอเคค่ะ แดดร้อน เริ่มจะเข้าปกติค่ะ นักท่องเที่ยวเริ่มมาเที่ยว เดือนนี้เป็นเดือนที่บูมค่ะ ของ Benidorm ค่ะ เดือน 7นี่ นักท่องเที่ยวจะเยอะ จูนแวะซื้อของในซูเปอร์ก่อนนะคะ เพราะว่าจะซื้อ snack ไปให้เด็กๆค่ะ ซื้อของขบเคี้ยว ไอ้นี่ เอาแบบรวมค่ะ เด็กๆชอบกิน โอเคค่ะ เดินต่อค่ะ บางครั้งจูนอาจจะหลบๆหน่อยนะคะ เพราะว่าจูนไม่อยากให้เห็นคนอื่น โอ้ยเดี๋ยวก่อนจะขึ้นบ้านจูนจะมาซื้อค่ะ โอ้วันนี้ของเยอะ โอเคค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจูนขอตัดคลิปค่ะ นี่ค่ะ ทุกคนค่ะ พริกแดงนี่เผ็ดมากนะคะ 100 กรัมค่ะ 3.99 ยูโร นี่คือหัว celery นะคะ celeriac ค่ะ เอาไปตำได้ค่ะ เดี๋ยวจูนจะดูอย่างอื่น เดี๋ยวจูนขอตัดคลิปนะคะ โอ้เดี๋ยวไม่ตัดก็ได้ตรงนี้ค่ะ จูนจะให้ดูผักชีลาว ผักชีลาวนี่ไม่สวย เอ็นเอลโดค่ะ โอเคค่ะนี่ค่ะพริกที่จูนชอบกินเผ็ด นี่ไง แตงอัลเบเนีย เดี๋ยวค่อยซื้อค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็คือฝั่งผลไม้ แตงโมสิ เอาแตงโมไปกินค่ะ โอเคค่ะ แตงโมน่ากิน จูนจะซื้อ ถั่วแบบผสมค่ะ แบบนี้จะอร่อยถูกนะคะ1 ยูโร หรือว่าเอาแบบนี้ดี แบบนี้ดีกว่า นี่ค่ะ อร่อยค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นพวกชิป เดี๋ยวจูนหาให้เด็กก่อนค่ะ ซื้อแบรนด์ธรรมดาค่ะ1 ยูโร จะหาพวก อย่างนี้ซะมากกว่าค่ะ น่ากินกว่า เนี่ย เดี๋ยวจูนจะพาดูไอ้นี่นะคะ ไอ้นี่ซอส จูนเลี่ยงหน้าคนค่ะ นี่ โอ๊ย หมดเกลี้ยงค่ะ ยำยำ นี่ต้มยำ เดี๋ยวค่อยซื้อค่ะ ยังไม่ได้กลับ <laughs> เดี๋ยวค่อยซื้อ โอเคค่ะ นี่แหละค่ะ ก็มีแค่นี้ละค่ะ เดี๋ยวจูนจะไปซื้อเครื่องดื่มต่อค่ะ โอเคนะคะ จูนเดินมาถึงที่เด็กๆจะอยู่แล้วค่ะเนี่ย <laughs> ถ้าเห็นร่มสีเขียว2 คันนะคะ <laughs> เด็กๆลงไปเล่นน้ำกับพ่อเขา โอเคค่ะ นี่แหละจูนเดินมาจากบ้าน นี่ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจูนขอเดินลงไปค่ะ โอ้แดดแรงมาก นี่ร่มพวกจูน <laughs> นี่ค่ะ สีเขียว <laughs> ร้อนมากเลยค่ะ ทุกคนค่ะ นี่แหละ เด็กๆก็อยู่นู่นที่ทะเล นี่สัญลักษณ์นะคะ ของ Benidorm ค่ะ <laughs> โขดหินนี่แหละ โอเคค่ะ แดดแรงสุดๆ กลับมาถึงบ้านตอนตี 1ค่ะ นี่แหละค่ะ Benidorm Benidorm ดีตรงที่ว่าชายหาดดูสิคะ เขาทำความสะอาดทุกวันนะคะ ชายหาดอะ สะอาดสะอ้านมาก นี่แหละค่ะ ถึงบ้านแล้วค่ะ ที่นี่ปิดไวค่ะ เที่ยงคืนครึ่งค่ะ โอเคค่ะ กู๊ดไนท์ทุกคนนะคะ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ